กระจ่างเลย สงสัยมาตั้งแต่เด็กว่าทำไม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถึงต้องเส้นหยัก เพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมว่า ทำไม เหตุใด เพราะอะไร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ามาม่า จึงต้องเป็นเส้นหยัก ทำไมไม่เป็นเส้นตรงเหมือนเส้นเล็ก เส้นใหญ่ นั่นเป็นเพราะ หนึ่ง เส้นหยักช่วยลดการแตกหักได้ดีกว่าเส้นตรง ลักษณะที่เป็นเส้นหยักขึ้นลงจะช่วยรับน้ำหนักได้ดีกว่าเส้นตรงปกติ สอง ควบคุมปริมาณให้อยู่ในขนาดของซองที่บรรจุได้ ช่วยให้เราสามารถบรรจุเส้นลงซองได้ปริมาณมากขึ้น เมื่อเราเอาเส้นหยักลงมาต้มหรือผ่านความร้อน เส้นหยักจะคลายตัวอีกครั้งเป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเต็มชาม สาม ไม่เปลืองเนื้อที่ พกพาสะดวก แถมยังช่วยประหยัดทรัพยากรได้มากขึ้นอีกด้วย สี่ เส้นบะหมี่ที่หยักจะช่วยเพิ่มพื้นที่ที่สัมผัสกับน้ำมากขึ้นด้วย และทำให้เส้นสามารถอุ้มน้ำซุปได้ดี ทำให้เรารับรู้รสชาติน้ำซุปได้เต็มๆของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ห้า เส้นหยักๆจะช่วยให้เรากินได้สะดวกขึ้น ไม่ว่าจะใช้ส้อมหรือตะเกียบ เพราะถ้าเป็นเส้นตรงใช้ตะเกียบคีบมันก็จะลื่น แถมดีดน้ำกระเด็นใส่หน้าอีกด้วย แม้แต่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ยังแอบซ่อนความเป็นวิทยาศาสตร์เอาไว้หรือนี่ ช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ร่ำรวยความสุข ทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ